เสียงลมพัดกระซิบผ่านต้นไม้สูงใหญ่ในป่าลึก มีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังจ้องมองคุณจากความมืดเสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามาใครก็ตามที่หลงเข้าไปมักไม่กลับออกมาอีกเลย คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรือไม่คือหนึ่งกลุ่มเพื่อนสามคนตัดสินใจลึกเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยความลับโบราณและคำสาป แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีสิ่งมีชีวิตมหึมาร่างสูงใหญ่ดวงตาแดงฉานรออยู่ในเงามืดของต้นไม้ทุกต้น เสียงคำรามต่ำเสียงวิญญาณกระซิบและรอยเท้ายักย้ายที่ใหญ่เกินกว่ามนุษย์คืนนี้ใครจะรอดใครจะถูกกลืนไปกับความมืดของป่าลึก ในคืนหนึ่งที่ฝนพรำเบาๆเสียงสายฟ้าแลบไกลๆทำให้ป่าลึกทางเหนือของหมู่บ้านชาวนาเงียบสนิทเหมือนถูกดูดกลืนไปกับความมืดลมหนาวพัดผ่านกิ่งไม้เสียงคลืดคลาดประสานกับเสียงสัตว์ป่ากลางคืนทำให้หัวใจของทุกคนที่เข้าไปในป่ารู้สึกเกรงทุกครั้งที่มีใครก้าวเข้าไปลึกเกินกว่าที่หมู่บ้านจะมองเห็นพวกเขาจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ ชาวบ้านเล่าต่อกันว่ามียักษ์ย้ายตัวใหญ่ที่หากินในป่าลึกตัวมันสูงกว่าต้นไม้ใหญ่หลายเมตรผิวหนังหยาบกร้านเหมือนเปลือกไม้มีตาแดงฉานที่สะท้อนแสงไฟจากคบเพลิงได้เสียงคำรามของมันดังไปไกลเป็นกิโลเมตรชาวบ้านที่เผลอไปใกล้ๆจะถูกมันจับกินโดยไม่ทิ้งร่องรอยให้เห็น วันนั้นเองมีนักล่าหนุ่มชื่อสหัสซึ่งเป็นคนกล้าหาญและอยากลองพิสูจน์เรื่องราวลึกลับในป่านี้เขาเตรียมไฟฉายเชือกและมีดพกติดตัวเขาเดินเข้าไปในป่าพร้อมเพื่อนอีกสองคนคือนัทและฟ้าพวกเขาตั้งใจจะหาหมาป่าที่หายากแต่ใครจะคิดว่าเสียงลึกๆในป่ากำลังเตือนพวกเขาให้กลับ ตอนแรกเสียงนกร้องและใบไม้ไหวทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีชีวิตชีวาแต่เมื่อเดินเข้าไปลึกขึ้นเสียงเหล่านั้นกลับเงียบหายและความมืดหนาทึบขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติคุณรู้สึกไหมว่ามีอะไรบางอย่างกำลังตามเราอยู่ ฟ้าพูดเสียงสั่น ทันใดนั้นก็มีเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขาหันไปมองแต่ไม่เห็นอะไรมีเพียงความมืดและหมอกหนาพวกเขาเริ่มเดินเร็วขึ้นแต่ก็รู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งติดตามอยู่ทุกฝีก้าวเสียงหายใจหนักๆดังใกล้เข้ามาจนทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น สหัสหยุดแล้วชี้ไปข้างหน้าเงี่ยหูฟัง มันมีเสียงอะไรบางอย่างอยู่กลางป่าเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นอีกครั้งพวกเขาเห็นเงาขนาดใหญ่เคลื่อนไหวระหว่างต้นไม้มันไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาทุกอย่างเงียบไปชั่วขณะหนึ่งก่อนที่ยักษ์ย้ายตัวนั้นจะโผล่ออกมามันสูงเกือบ สี่ถึงห้า เมตรผิวหนังสีน้ำตาลเข้มเหมือนไม้แก่มีตาแดงฉานและฟันแหลมคมสะท้อนแสงไฟฉาย สหัสกรีดร้องด้วยความตกใจแต่ยักษ์ย้ายตัวนั้นไม่รอช้ามันพุ่งเข้าหาพวกเขาเหมือนลูกไฟเสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วป่านัดและฟ้าพยายามวิ่งหนีแต่กิ่งไม้หนาและโคลนทำให้พวกเขาล้มลงยักษ์ย้ายย่ำเท้าไปทั่วเหมือนกำลังค้นหาเหยื่อพวกเขาพยายามปีนต้นไม้แต่มือของยักษ์ย้ายยาวและแข็งแรงมาก มันสามารถลากใครก็ได้ลงจากต้นไม้ เสียงร้องของพวกเขาดังก้องไปทั่วป่าหมู่บ้านด้านนอกแม้จะได้ยินเสียงบางส่วนก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะทุกคนรู้ดีว่าใครเข้าไปในป่านี้มักไม่กลับออกมาอีก ตอนนั้นเองสหัสสังเกตเห็นว่าตาแดงของยักษ์ย้ายสะท้อนอยู่กับบางสิ่งบนพื้นเขาโยนหินไปใกล้ๆเศษหินกระเด็นไปโดนกิ่งไม้ทำให้ยักษ์ย้ายหันไปอีกทางเขาใช้โอกาสนี้ชักชวนเพื่อนวิ่งหนีลึกเข้าไปในป่าโดยที่ยักษ์ย้ายตามติดอยู่ทุกฝีก้าว แต่ยิ่งพวกเขาเข้าไปลึกป่าก็ยิ่งหนาทึบขึ้นเสียงคำรามของยักษ์ย้ายยิ่งใกล้เข้ามาเหมือนหัวใจของมันเต้นตรงกับของพวกเขาพวกเขาตระหนักได้ว่าหนีออกจากป่าโดยไม่เจออะไรสักอย่างแทบเป็นไปไม่ได้ พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆคล้ายเสียงของคนที่เคยหายไปในป่ามันพยายามเตือนหรือดึงพวกเขาไปข้างหน้า สหัสพยายามรวบรวมความกล้าแล้วพูดว่าเราต้องหาที่ซ่อนชั่วคราวก่อนคงไม่มีทางรอดถ้าเดินต่อไปตรงๆทั้งสามคนพบโพรงต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีกิ่งไม้ปกคลุมมิดชิดพวกเขาซ่อนตัวอยู่ที่นั่นลมหายใจหนักๆของยักษ์ย้ายดังใกล้เข้ามาทำให้ทุกอย่างเงียบลงชั่วขณะพวกเขานั่งนิ่งๆราวกับกลัวเพียงการหายใจผิดถ้าเสียงจากป่ากลายเป็นเหมือนเสียงหัวใจของพวกเขาเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ ความเงียบในโพรงต้นไม้หนาทึบทำให้สหัสนัทและฟ้าแทบหยุดหายใจเสียงลมหายใจหนักๆของยักษ์ย้ายดังชัดขึ้นทุกวินาทีทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลงความมืดในป่าลึกทำให้ตาแทบมองไม่เห็นอะไรนอกจากเงาเคลื่อนไหวเล็กๆของสัตว์กลางคืนแต่ทุกอย่างดูเหมือนถูกบังคับให้รอการลงโทษจากยักษ์ย้ายตัวนั้น สหัสพยายามใช้ไฟฉายส่องออกไปนอกโพรงเพื่อตรวจสอบว่าทางข้างหน้าปลอดภัยหรือไม่แต่เพียงแค่แสงไฟแต่พื้นเสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นอีกครั้งเหมือนมันได้ยินทุกความเคลื่อนไหวมารู้ตัวเราแล้วแน่ๆฟ้าพูดเสียงสั่น นัทพยายามกลั้นน้ำตาและพูดว่าเราต้องหาทางหนีออกไปจากป่านี้ไม่งั้นเราตายแน่ๆแต่สหัสรู้ดีว่าการออกไปตรงๆเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปเขามองไปรอบๆและสังเกตเห็นเส้นทางเล็กๆที่ดูเหมือนจะพาไปยังลำธารเล็กแต่กว่าจะไปถึงต้องผ่านป่าที่หนาแน่นและเต็มไปด้วยกับดักธรรมชาติ เราต้องรอจนกว่ามันจะเดินออกไปทางอื่นสหัสพูดพลางกำมือแน่นเสียงลมพัดแรงขึ้นเสียงฝนเริ่มปรอยลงมาบนใบไม้ทำให้กลิ่นดินเปียกและใบไม้ชื้นแพร่เข้ามาในโพรง ทันใดนั้นเองพวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆคล้ายเสียงเด็กแต่ลักษณะเสียงผิดธรรมชาติมันเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความลึกลับสหัสกระซิบนั่นมันเสียงของใครไม่มีใครควรอยู่ตรงนี้ตอนนี้ ฟ้าส่ายหัวมัน มันเหมือนเสียงของคนที่หายไปจากหมู่บ้านหลายปีแล้ว เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆแผ่วลงแล้วตามมาด้วยเสียงกระซิบที่พูดเป็นภาษาโบราณซึ่งพวกเขาไม่เข้าใจแต่กลับทำให้หัวใจของพวกเขาเต้นแรงและลมหนาววิ่งผ่านหลังอย่างรุนแรง สหัสจึงตัดสินใจเราต้องไปลำธารตรงนั้นมันอาจมีทางออกหรือบางทีอาจมีอะไรช่วยเรา ทั้งสามคนค่อยๆคลานออกจากโพรงต้นไม้ยักษ์ย้ายตัวนั้นยังคงหายใจหนักอยู่ใกล้ๆแต่เสียงกระซิบและฝนพรำทำให้มันหันเหความสนใจพวกเขาใช้โคลนและใบไม้ปกปิดรอยเท้าแล้วเริ่มเดินไปทางลำธาร ลำธารที่เห็นไม่ไกลนักนั้นเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไหลแรงเสียงน้ำกระทบก้อนหินช่วยบดบังเสียงก้าวของพวกเขาแต่ยิ่งเข้าไปใกล้ยิ่งรู้สึกเหมือนความมืดหนาทึบและอากาศเย็นทำให้ขวัญกำลังใจลดลง ทันใดนั้นพวกเขาเห็นร่างของคนที่หายไปจากหมู่บ้านก่อนหน้านี้ร่างของเขาอยู่ลอยกลางน้ำแต่หน้าตาและท่าทางผิดปกติราวกับถูกสิงโดยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ตาเหล่านั้นแดงฉานและมองตรงมาที่พวกเขาร่างนั้นเริ่มลอยขึ้นจากน้ำทำให้ทั้งสามคนตะลึงและขยับไม่ออก เสียงคำรามของยักษ์ย้ายดังขึ้นใกล้ๆราวกับมันมองเห็นร่างนั้นแล้วพวกเขารีบถอยหลังไปอย่างช้าๆแต่เท้าที่ลื่นทำให้สหัสเกือบล้มเสียงกระซิบจากร่างลอยนั้นดังขึ้นอีกครั้งหนีไม่ได้ใครเข้ามาต้องจบ ณัฐกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวฟ้าหันไปมองยักษ์ย้ายที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ร่างของมันเหมือนเงามืดเคลื่อนไหวทาบทับทุกสิ่งเสียงคำรามและเสียงน้ำกระทบก้อนหินรวมกันทำให้ป่ากลายเป็นเหมือนด่านทดสอบความกล้าหาญ สหัสใช้สติทั้งหมดและพูดเบาๆเราต้องข้ามน้ำไปอีกฝั่งให้ได้มันอาจตามเราไม่ทันถ้าเราเคลื่อนไหวช้าๆและเงียบที่สุด ทั้งสามค่อยๆก้าวลงไปในลำธารน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านเท้าและทำให้กล้ามเนื้อสั่นสะท้านเสียงลมหายใจของยักษ์ย้ายดังตามหลังเข้ามาทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมันอยู่ใกล้เพียงแค่ปลายนิ้ว แล้วกลางลำธารพวกเขาเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจสหัสหยุดเต้นรอยเท้าใหญ่ขนาดเท่าต้นไม้ถูกทิ้งไว้บนหินราวกับยักษ์ย้ายกำลังรออยู่ตรงหน้าพวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะวิ่งต่อหรือซ่อนตัวแต่ไม่มีที่ให้หลบแล้วน้ำและฝนทำให้ทุกสิ่งลื่นและอันตรายมากขึ้น ฟ้าเบิกตากว้างและกระซิบว่าเราจะรอดไหมสหัส สหัสไม่ได้ตอบเขารู้ดีว่าการตัดสินใจผิดครั้งเดียวอาจหมายถึงชีวิตของพวกเขา และนั่นคือจุดที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับยักษ์ย้ายเป็นครั้งแรกอย่างเต็มตัว ความมืดและเสียงฝนกระหน่ำทำให้สหัสนัดและฟ้ารู้สึกเหมือนป่าได้กลืนพวกเขาเข้าไปทั้งหมดน้ำลำธารไหลแรงพอที่จะทำให้เท้าเสียหลักแต่พวกเขาต้องก้าวต่อไปเพราะเสียงคำรามของยักษ์ย้ายดังตามหลังไม่ห่างเสียงมันเหมือนสะท้อนอยู่ทุกซอกทุกมุมของป่าทำให้ทุกย่างก้าวกลายเป็นความเสี่ยง ทันใดนั้นยักษ์ย้ายก็ปรากฏตัวตรงหน้าพวกเขาพวกเขาเห็นร่างมหึมาของมันสะท้อนอยู่ในน้ำตัวมันใหญ่เกินกว่าต้นไม้หลายต้นรวมกันผิวหนังหยาบกร้านเหมือนหินเก่าตาแดงฉานจ้องมาที่พวกเขาอย่างเยือกเย็นฟ้าแทบขยับไม่ได้จากความหวาดกลัว สหัสพยายามรวบรวมความกล้าและกระซิบเราต้องแยกมันออกจากตัวเรามันตามพวกเราเป็นเป้าหมายเดียวอย่าให้มันเห็นเราทั้งสามคนพร้อมกัน ทั้งสามเริ่มเคลื่อนตัวไปตามโขดหินน้ำกระเซ็นเปียกตัวแต่สติของพวกเขายังคงอยู่ความรู้สึกถึงความอันตรายทุกวินาทีทำให้หัวใจเต้นแรงเสียงลมหายใจหนักๆของยักษ์ย้ายดังใกล้ขึ้นเสียงคำรามเหมือนพื้นป่าสั่นสะเทือน ขณะที่พวกเขากำลังผ่านลำธารเสียงลึกลับอีกครั้งดังขึ้นเสียงคล้ายคนร้องเรียกแต่กลับแผ่วและหลอนพวกเขาหันไปมองเห็นร่างของผู้คนที่หายไปก่อนหน้านี้ปรากฏอยู่กลางป่าร่างของพวกเขาเหมือนถูกสิงโดยวิญญาณโบราณตาแดงฉานและร่างเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนสังเกตการณ์ สหัสตะโกนกระซิบอย่ามองมันตรงๆเราต้องไปต่อทั้งสามคนพยายามวิ่งลัดเลาะตามโขดหินแต่ร่างนั้นเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่ควรจะเป็นทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีเงามืดตามติดทุกฝีก้าว ยักษ์ย้ายก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิมพื้นป่าเหมือนสั่นสะเทือนตามเท้ามันร่างกายมหึมาของมันบังแสงไฟฉายเกือบหมดทำให้พวกเขาแทบมองไม่เห็นเส้นทางต่อไป สหัสสังเกตเห็นแสงจางๆข้างหน้ามันเป็นเส้นทางเก่าในป่าที่เต็มไปด้วยหินและรากไม้โบราณพวกเขารู้สึกว่าต้องไปทางนั้นแต่ก่อนที่จะก้าวไปเสียงหัวเราะเยือกเย็นอีกครั้งดังขึ้นรอบตัวพวกเขาหนีไม่พ้นหนีไม่พ้น นัสสะดุ้งและเกือบล้มลงฟ้ารีบจับเขาไว้พวกเขาทั้งสามยิ่งตระหนักว่าป่านี้ไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่ของยักษ์ย้ายมันเหมือนกับป่าได้ถูกสาปไว้และวิญญาณทุกดวงที่เคยหายไปถูกกักขังที่นี่ สหัสคิดทันทีว่าพวกเขาต้องหาที่หลบสูงและมองเห็นรอบๆเพื่อวางแผนต่อไปพวกเขาไต่ขึ้นต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีรากขนาดใหญ่รองรับน้ำหนักเสียงน้ำไหลและเสียงลมทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย ขณะที่พวกเขานั่งหอบอยู่บนต้นไม้สหัสเห็นรอยขีดข่วนบนต้นไม้ด้านล่างมันเป็นรอยเท้าใหญ่ของยักษ์ย้ายราวกับมันเคยจับใครมาแล้วหลายครั้งเสียงคำรามยังคงดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆและร่างเงาที่เหมือนวิญญาณของผู้คนที่หายไปก็ลอยวนอยู่รอบต้นไม้ สหัสพยายามรวบรวมความคิดและพูดเบาๆเราต้องหาทางออกจากป่านี้ด้วยความเงียบที่สุด มันไม่ได้เห็นพวกเราทั้งสามคนบนต้นไม้แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวเร็วเกินไป เราอาจเป็นมื้อค่ำของมัน ทั้งสามคนเริ่มไต่ต้นไม้อีกต้นไปยังฝั่งตรงข้ามน้ำและโคลนทำให้รากไม้ลื่นแต่พวกเขารู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นเสียงลมหายใจและคำรามของยักษ์ย้ายยังคงดังเหมือนกระซิบในหัวใจพวกเขา ขณะเดียวกันสหัสเห็นสัญลักษณ์แปลกๆขีดบนรากไม้เป็นลวดลายเก่าแก่ที่เหมือนโบราณคดีชี้ทางหนึ่งในลวดลายเหมือนสัญญาณบอกทางออกแต่สัญญาณนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย ฟ้าเอ่ยเสียงสั่นนั่นมันคืออะไรเราต้องทำตามมันไหม สหัสพยักหน้าและตัดสินใจว่าต้องทำตามแต่ก่อนที่จะก้าวไปร่างเงาที่เหมือนวิญญาณของคนหายไปก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้อยู่ด้านบนต้นไม้และส่งเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยความโกรธและคำเตือน อย่าไปลึกกว่านี้ไม่งั้นต้องตาย หัวใจของพวกเขาเต้นแรงกว่าเดิมความกลัวความเครียดและความหมองปะปนกันอยู่สหัสรู้ว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้ความลับของป่าลึก ความลับที่ยักษ์ย้ายและวิญญาณที่ถูกสาปต้องการปกป้องด้วยชีวิต และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าว่าป่านี้ไม่ได้มีแค่ยักษ์ย้ายแต่มีสิ่งลึกลับโบราณที่คอยเฝ้ารักษาป่าไว้และถ้าใครเข้าไปอาจไม่มีวันกลับออกมาอีก สหัสนัดและฟ้าไต่ต้นไม้สูงขึ้นไปอย่างระมัดระวังเสียงน้ำลำธารและเสียงฝนยังคงดังผสมกับคำรามของยักษ์ย้ายทำให้ทุกย่างก้าวเหมือนต้องต่อสู้กับความตายอยู่ตลอดเวลาขณะที่พวกเขามองลงไปจากยอดไม้พวกเขาเห็นความลึกของป่าที่มืดและเต็มไปด้วยรากไม้โบราณสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกกลืนไปกับความมืด สหัสสังเกตรอยสัญลักษณ์โบราณบนกิ่งไม้และเปลือกไม้มันเหมือนลวดลายของเผ่าโบราณที่อาศัยอยู่ในป่านี้รอยสลักนั้นเป็นภาพของยักษ์ย้ายและมนุษย์ที่ถูกล่ามโซ่เส้นสายโบราณและสัญลักษณ์ต่างๆดูเหมือนจะเล่าเรื่องราวความโกรธแค้นและคำสาปที่ครอบงำป่านี้มาหลายศตวรรษ ฟ้าเบิกตากว้างและกระซิบมันเหมือนป่ากำลังเตือนเราเราต้องเดินทางตามเส้นทางนี้หรือไม่ สหัสพยักหน้าเราไม่มีทางเลือกอื่นมันอาจเป็นทางเดียวที่ออกไปจากที่นี่ พวกเขาเริ่มเดินตามสัญลักษณ์ที่สลักอยู่บนต้นไม้และรากไม้มันพาไปยังทางเดินเล็กๆที่ปกคลุมด้วยพืชหนาแน่นเสียงคำรามของยักษ์ย้ายยังตามมาห่างๆแต่ไม่ชัดเจนเหมือนเมื่อก่อนเสียงลมและฝนทำให้ทุกอย่างดูเหมือนเป็นภาพหลอน ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปเสียงกระซิบจากวิญญาณที่ลอยอยู่รอบๆกลับชัดเจนขึ้นอย่าอย่าเข้าไปแต่พวกเขาต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองมากกว่าคำเตือนนั้น ทันใดนั้นสหัสเห็นรอยทางโบราณที่คล้ายกับบันไดหินเก่าลึกลงไปใต้รากไม้มันเหมือนทางลับสู่ถ้ำในป่าทั้งสามคนต้องตัดสินใจว่าจะกล้าเดินลงไปหรือไม่ความมืดและความลึกลับทำให้หัวใจสั่นแต่พวกเขารู้ว่าการอยู่บนต้นไม้ต่อไปก็เสี่ยงเกินไป เราต้องลงไปอาจมีทางรอดที่นั่นสหัสพูดพลางจับมือเพื่อนทั้งสองไว้ เมื่อพวกเขาลงไปสู่บันไดหินเสียงน้ำหยดดังสะท้อนในอากาศทำให้ความเงียบดูเหมือนตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเสียงฝีเท้ายักย้ายดังใกล้เข้ามาและพวกเขารู้ว่ามันสามารถจับกลิ่นและเสียงได้ทุกอย่าง ในถ้ำโบราณพวกเขาพบกับภาพสลักบนผนังเป็นรูปยักษ์ย้ายตัวใหญ่ที่ล้อมมนุษย์เส้นสายของศิลปะเก่าแก่สื่อถึงคำสาปโบราณและการเสียสละเพื่อปกป้องสมบัติหรือสิ่งลึกลับบางอย่างเสียงกระซิบของวิญญาณแผ่วลงราวกับพยายามสื่อสารให้พวกเขารู้ว่าถ้าจะอยู่รอดต้องเข้าใจเรื่องราวของป่านี้ ฟ้าอ่านสัญลักษณ์อย่างตั้งใจมันบอกว่าถ้าใครกล้าเข้าป่าต้องเคารพกฎและสัญญาณของมันมิเช่นนั้นยักษ์ย้ายจะล่าไม่หยุด สหัสตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้แค่หนีเพื่อรอดชีวิตแต่ต้องเข้าใจความลับของป่าและยักษ์ย้ายที่คอยปกป้องมันวิญญาณที่ลอยอยู่รอบๆเริ่มแสดงทางไปยังส่วนลึกของถ้ำมันเหมือนจะบอกพวกเขาว่ามีทางออกที่ปลอดภัยแต่ต้องผ่านความท้าทายและความกลัว ทันใดนั้นเสียงคำรามของยักษ์ย้ายดังก้องจากทางเข้าถ้ำเหมือนมันรู้ว่าพวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ขณะที่สหัสนัทและฟ้าเตรียมตัวพวกเขาต้องตัดสินใจจะเดินตามทางวิญญาณไปลึกขึ้นไปในป่าโบราณหรือจะเสี่ยงวิ่งออกไปตรงๆซึ่งอาจเป็นกับดักชีวิต สหัสพยักหน้าให้เพื่อนทั้งสองเราไปตามทางนี้อย่างระวังที่สุด ทั้งสามคนเริ่มเดินตามเส้นทางโบราณในถ้ำเสียงฝีเท้ายักย้ายและเสียงคำรามดังก้องอยู่รอบๆราวกับป่าทั้งป่ากำลังเฝ้าดูพวกเขาทุกย่างก้าวคือการต่อสู้กับความกลัวและความมืด ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปพวกเขาเห็นรอยเท้าเก่าของผู้ที่เคยหายไปหลายปีรอยเท้าเหล่านั้นเป็นคำเตือนและสัญญาณว่าหลายคนไม่สามารถรอดออกมาได้พวกเขารู้ดีว่าการเดินผิดเพียงก้าวเดียวอาจหมายถึงความตาย และในขณะนั้นเองสหัสสังเกตเห็นสัญลักษณ์ใหญ่สลักอยู่บนผนังถ้ำมันเป็นรูปยักษ์ย้ายตัวใหญ่และมนุษย์คุกเข่าอยู่ตรงหน้าเส้นสายโบราณดูเหมือนจะสื่อสารกับพวกเขาว่ายักษ์ย้ายไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ป่าแต่เป็นผู้รักษาป่าที่ถูกสาปและใครที่เข้าไปโดยไม่เข้าใจจะไม่มีวันกลับออกมาอีก พวกเขารู้แล้วว่าความรอดของพวกเขาขึ้นอยู่กับความกล้าความฉลาดและการเคารพกฎของป่าโบราณ สหัสนัทและฟ้าเดินตามสัญลักษณ์โบราณในถ้ำต่อไปเสียงฝีเท้าและคำรามของยักษ์ย้ายดังสะท้อนอยู่ทุกมุมทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระทึกใจพวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการอยู่รอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วหรือความแข็งแรงแต่ขึ้นอยู่กับการสังเกตและความเข้าใจ ถ้ำเริ่มแคบลงเสียงน้ำหยดกระทบพื้นหินทำให้เกิดเสียงสะท้อนประหลาดราวกับมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ทุกมุมพวกเขาต้องคลานผ่านช่องแคบที่แสงไฟฉายแทบส่องไม่ถึงความมืดและกลิ่นชื้นของถ้ำทำให้หัวใจเต้นแรง ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปพวกเขาพบประตูหินเก่าแก่ที่สลักด้วยภาพยักษ์ย้ายและมนุษย์กำลังต่อสู้กันเส้นสายโบราณแสดงถึงการเสียสละและการปกป้องบางสิ่งที่สำคัญที่สุดในป่าสหัสรู้ทันทีว่านี่คือปริศนาที่พวกเขาต้องไขเพื่อรอดชีวิต เราต้องเข้าใจสัญลักษณ์เหล่านี้สหัสกระซิบพลางชี้ไปที่เส้นสายที่คล้ายเส้นทางเดิน ฟ้าและนัทพยักหน้าพวกเขาเริ่มสังเกตรายละเอียดของรอยแกะสลักเส้นสายบางส่วนดูเหมือนบอกให้พวกเขาเดินทางตามรอยเท้าโบราณของผู้ที่เคยรอดชีวิต ทันใดนั้นเสียงคำรามของยักษ์ย้ายดังใกล้ขึ้นทุกทีร่างเงามืดของมันปรากฏอยู่ทางเข้าถ้ำเสียงลมหายใจหนักทำให้หินรอบตัวสั่นสะเทือนพวกเขารู้ว่ามันสามารถได้ยินทุกการเคลื่อนไหว สหัสคิดทันทีว่าเราอาจต้องล่อมันออกจากทางนี้เพื่อผ่านไป นัทถามเสียงสั่นแล้วเราจะทำยังไง สหัสชี้ไปที่หินก้อนใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆเราจะใช้เสียงและแสงไฟล่อมันออกไปฉันจะโยนหินไปให้มันหันไปอีกทาง พวกเขาวางแผนอย่างรอบคอบฟ้าถือไฟฉายส่องไปข้างหน้าขณะที่สหัสโยนหินไปทางซ้ายเสียงหินกระทบพื้นทำให้ยักษ์ย้ายหันไปตามเสียงทันทีทั้งสามคนใช้โอกาสนี้คลานผ่านประตูหินเข้าสู่ทางลึกของถ้ำภายในทางลึกพวกเขาพบลานกว้างที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้โบราณสัญลักษณ์โบราณบนผนังถ้ำบอกเรื่องราวของยักษ์ย้ายที่ปกป้องป่าและมนุษย์ที่พยายามหาผลประโยชน์พวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการรอดชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหนีเพียงอย่างเดียวแต่ต้องเคารพและเรียนรู้กฎของป่า ขณะที่พวกเขาเดินต่อเสียงกระซิบของวิญญาณที่ลอยอยู่รอบๆกลายเป็นเสียงที่ชัดเจนขึ้นผู้ที่กล้าและฉลาดจะรอดผู้ที่ประมาทจะถูกกลืนกิน สหัสเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างยักษ์ย้ายและป่าเขาเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นบททดสอบของความกล้าและความฉลาด ทันใดนั้นพวกเขาเห็นรอยเท้ายักษ์ย้ายขนาดใหญ่ที่ทอดยาวไปยังหน้าผาหินสูงเส้นทางนั้นดูอันตรายและเต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่ก็เป็นทางเดียวที่จะออกจากถ้ำและกลับไปสู่โลกภายนอก ฟ้าเกรงมือเราจะปีนขึ้นไปตรงนั้นจริงๆหรือ สหัสมองไปยังทางขึ้นและตอบอย่างมั่นใจเราต้องทำไม่งั้นเราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ทั้งสามคนเริ่มปีนหน้าผาหินอย่างระมัดระวังเสียงลมหายใจและคำรามของยักษ์ย้ายดังอยู่ด้านหลังราวกับมันตามทุกฝีก้าวการปีนขึ้นไปเป็นเรื่องยากแต่พวกเขาใช้สติและความกล้าเต็มที่ เมื่อพวกเขาใกล้ถึงยอดผาพวกเขาเห็นภาพที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นบนยอดผามีสิ่งลึกลับที่ส่องแสงจางๆเป็นเหมือนเครื่องหมายโบราณที่บอกทางออกเสียงกระซิบของวิญญาณเปลี่ยนเป็นเสียงสอนและชี้ทาง สหัสหยิบมือเพื่อนทั้งสองไว้แน่นเกาะมือกันไว้อีกไม่ไกลแล้ว พวกเขาเคลื่อนตัวต่อไปอย่างระมัดระวังใจเต้นแรงแต่ทุกย่างก้าวคือความหวังที่พวกเขาจะรอดชีวิต แต่ยักษ์ย้ายไม่ได้ปล่อยให้พวกเขาออกไปง่ายๆเสียงคำรามดังก้องเหมือนจะกวาดทุกอย่างที่ขวางหน้าพวกเขาต้องตัดสินใจว่าต้องเผชิญหน้าหรือใช้กลยุทธ์อื่น และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะตัดสินชะตาของพวกเขาในป่าลึกนี้ เมื่อสหัสนัดและฟ้าเคลื่อนตัวใกล้ยอดผาเสียงคำรามของยักษ์ย้ายดังสนั่นราวกับแผ่นดินสั่นมันปรากฏตัวอยู่ด้านล่างพวกเขาเห็นร่างมหึมาของมันสะท้อนแสงไฟฉายตัวมันใหญ่เกินกว่าต้นไม้หลายต้นรวมกันผิวหนังหยาบกร้านดวงตาแดงฉานจ้องมาที่พวกเขาอย่างเยือกเย็น สหัสรู้ว่าถ้าพวกเขาก้าวพลาดแม้เพียงก้าวเดียวทุกอย่างจบลงทันทีเราต้องใจเย็นและเคลื่อนไหวช้าๆแต่มั่นใจเขาพูดกระซิบพลางจับมือเพื่อนทั้งสองแน่น ฟ้าและนัดพยักหน้าพวกเขาเริ่มปีนต่อเสียงลมหายใจของยักษ์ย้ายดังสนั่นอยู่ด้านล่างราวกับมันรับรู้ทุกการเคลื่อนไหว ทันใดนั้นยักษ์ย้ายก้าวเข้ามาใกล้และยกมือขนาดมหึมาเพื่อทุบต้นไม้ที่พวกเขาใช้เป็นทางหนีสหัสใช้ความกล้าทั้งหมดกระโจนไปข้างหน้าจับรากไม้ใหญ่เพื่อดึงตัวขึ้นไปอีกระดับนัดและฟ้าตามขึ้นมาติดๆยักษ์คำรามและพุ่งมือเข้ามาอย่างรวดเร็วเสียงมันบดบังเสียงฝนและน้ำตกที่ไหลอยู่ใกล้ๆทำให้ทุกอย่างเหมือนเป็นฝันร้าย แต่ขณะที่มันยกมือขึ้นสกัดสหัสสังเกตเห็นสัญลักษณ์โบราณที่สลักอยู่บนผนังหินใกล้ยอดผามันเป็นภาพของยักษ์ย้ายที่ก้มหน้าลงต่อมนุษย์และป่าเส้นสายโบราณบอกเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างยักษ์ย้ายและผู้คน ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบของวิญญาณโบราณดังขึ้นรอบๆถ้ำผู้ที่เข้าใจจะรอดผู้ที่โกรธจะถูกกลืนกิน สหัสทันใดก็เข้าใจว่าต้องทำตามสัญลักษณ์โบราณเขาชี้ไปที่รอยสลักและกระซิบให้เพื่อนทั้งสองเข้าใจพวกเขาต้องยกมือขึ้นทำท่าทางเคารพต่อยักษ์ย้ายและป่า ยักษ์ย้ายหยุดชะงักมันจ้องพวกเขาด้วยสายตาแดงฉานเหมือนกำลังประเมินว่าพวกเขาเข้าใจหรือไม่เสียงคำรามต่ำๆแผ่วลงราวกับฟังเสียงสัญลักษณ์นั้น สหัสพูดเบาๆเราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายป่าเราแค่อยากรอดชีวิต ฟ้าและนัดพยักหน้าทั้งสามยกมือขึ้นอย่างช้าๆและเคลื่อนไหวตามสัญลักษณ์โบราณ ยักษ์ย้ายหยุดและถอนมือออกเสียงคำรามลดลงเหมือนมันพอใจว่าพวกเขาเข้าใจแล้ว แต่ยังไม่ปลอดภัยทั้งหมดพวกเขาต้องข้ามยอดผาไปยังทางออกที่สัญลักษณ์โบราณชี้ สหัสนัทและฟ้าเริ่มเดินไปตามทางแคบๆบนยอดผาฝีเท้าของพวกเขาช้าและระมัดระวังทุกย่างก้าวคือการต่อสู้กับความสูงความเหน็ดเหนื่อยและความกลัว ทันใดนั้นเสียงลมแรงและเสียงฝนกระหน่ำทำให้พวกเขาแทบเสียหลักแต่พวกเขารู้ว่าไม่สามารถหยุดได้เพราะยักษ์ย้ายยังอยู่ด้านหลังมันไม่ได้โจมตีแต่ตามติดเพื่อเฝ้าดู เมื่อพวกเขาใกล้ถึงจุดที่สัญลักษณ์บอกว่าปลอดภัยเสียงกระซิบจากวิญญาณรอบตัวแผ่วลงแต่กลับมีเสียงหัวเราะแผ่วๆของเด็กผสมเข้ามาพวกเขารู้สึกว่าป่าไม่ได้เป็นเพียงดินแดนของยักษ์ย้ายแต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยวิญญาณและความลึกลับโบราณ สหัสมองไปข้างหน้าเห็นทางออกที่แสงจางๆส่องลอดต้นไม้ใหญ่พวกเขารู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะก้าวออกไปจากความมืดและเข้าไปสู่แสงสว่าง ฟ้าเอ่ยเสียงสั่นเรารอดแล้วจริงๆใช่ไหม สหัสมองเพื่อนทั้งสองและพยักหน้าอย่างมั่นใจเรารอดแต่เราต้องจำไว้ป่าและยักษ์ย้ายไม่ได้โกรธพวกเราถ้าเราเข้าใจมัน ทั้งสามคนก้าวไปยังทางออกป่าลึกยังคงมืดและเต็มไปด้วยเสียงลึกลับแต่พวกเขารู้แล้วว่าความกล้าความฉลาดและความเคารพต่อกฎของป่าคือกุญแจสำคัญในการอยู่รอด และในขณะเดียวกันยักษ์ย้ายหันมองพวกเขาอย่างเยือกเย็นก่อนจะหายเข้าไปในเงามืดของป่าความเงียบกลับคืนมาอีกครั้งแต่ความลึกลับของป่ายังคงอยู่ พวกเขารู้ดีว่าถ้าใครอีกคนเข้ามาโดยไม่เข้าใจผลลัพธ์จะเหมือนเดิม เมื่อสหัสนัทและฟ้าเริ่มก้าวออกจากยอดผาความมืดในป่าลึกยังคงครอบงำแต่ตอนนี้พวกเขามีความหวังเต็มหัวใจแสงจางๆจากทางออกส่องลงมาผ่านใบไม้สูงทำให้พวกเขาเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้นแม้เสียงลมและฝนยังคงกระหน่ำแต่พวกเขารู้สึกว่าความกลัวเริ่มเบาบางลง พวกเขาเดินด้วยความระมัดระวังแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัวยักษ์ย้ายเท่านั้นแต่เพราะต้องเคารพกฎของป่าพวกเขาเดินตามร่องรอยสัญลักษณ์โบราณบนรากไม้และหินเก่า มันนำทางพวกเขาไปยังลำธารเล็กๆที่สะท้อนแสงจางๆเสียงน้ำไหลทำให้ความเงียบรอบตัวรู้สึกปลอดภัยขึ้น สหัสหันไปมองเพื่อนทั้งสองเราเกือบจะรอดแล้วแต่เราต้องระวังป่ายังมีอะไรซ่อนอยู่ ฟ้าและนัทพยักหน้าทั้งสามคนก้าวผ่านพุ่มไม้หนาและเริ่มเห็นเส้นทางที่คล้ายกับทางเดินกลับหมู่บ้าน ทันใดนั้นพวกเขาเห็นร่างของวิญญาณโบราณที่เคยลอยรอบถ้ำปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ร่างที่น่ากลัวแต่กลับส่องแสงจางๆคล้ายจะชี้ทางออกให้พวกเขา เสียงกระซิบแผ่วเบาผู้ที่เข้าใจจะรอดไปทางนั้นทางออกอยู่ไม่ไกล สหัสนัทและฟ้าเริ่มวิ่งเบาๆตามร่างนั้นเสียงฝีเท้ายักย้ายอยู่ด้านหลังค่อยๆลดลงมันไม่ได้โจมตีอีกครั้งเหมือนเคารพการเข้าใจของพวกเขา เมื่อพวกเขาเดินต่อไปพวกเขาพบสะพานไม้เก่าที่ข้ามลำธารเสียงน้ำไหลด้านล่างแรงแต่ร่างโบราณบนผนังต้นไม้ชี้ให้ข้ามสะพานอย่างระมัดระวัง สหัสจับมือเพื่อนทั้งสองแน่นเราไปด้วยกันระวังทุกย่างก้าว ทั้งสามก้าวอย่างช้าๆสะพานไม้โยกไปตามน้ำหนักแต่พวกเขารู้สึกถึงความปลอดภัยบางอย่างเหมือนป่าไม่ได้ต้องการทำร้ายหากพวกเขาเคารพกฎของมัน เมื่อข้ามสะพานพวกเขาเห็นเส้นทางเปิดโล่งทางด้านนอกแสงจันทร์ส่องลงมาผ่านหมอกบางๆทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้กลับสู่โลกของคนเป็น ฟ้าเอ่ยเสียงสั่นเรารอดแล้วจริงๆใช่ไหม สหัสพยักหน้าใช่แต่เราเรียนรู้แล้วว่าป่าไม่ได้โกรธพวกเราเพราะเรายอมรับกฎและเคารพมัน นัดหันไปมองกลับเข้าไปในป่าลึกความมืดยังคงครอบงำแต่ความกลัวลดลงเหมือนมีสายตาแอบมองพวกเขาอยู่เบื้องหลัง สหัสพูดเบาๆยักษ์ย้ายและวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้ทำร้ายเราเพราะเรากล้าและฉลาดพอที่จะเข้าใจพวกมัน เมื่อพวกเขาเดินต่อไปเสียงลมและเสียงน้ำค่อยๆเงียบลงความเงียบในป่ากลายเป็นความสงบราวกับยักษ์ย้ายและวิญญาณโบราณได้อนุญาตให้พวกเขากลับสู่โลกภายนอก และในที่สุดพวกเขาเดินออกจากป่าลึกกลับเข้าสู่ความอบอุ่นของหมู่บ้านแสงไฟจากบ้านและเสียงของธรรมชาติในคืนฝนพรำทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าความลับของป่าลึกและยักษ์ย้ายยังคงอยู่และใครก็ตามที่เข้าไปโดยไม่เข้าใจอาจไม่โชคดีเหมือนพวกเขา สหัสนัทและฟ้านั่งพักและมองกลับไปยังป่าลึกพวกเขารู้สึกขอบคุณที่รอดชีวิตและพร้อมจะถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้คนอื่นเข้าใจถึงความลึกลับและกฎของป่าโบราณ เมื่อสหัสนัทและฟ้าออกมาสู่เส้นทางเปิดโล่งแสงจันทร์ส่องผ่านหมอกบางๆทำให้พวกเขาเห็นโลกภายนอกชัดเจนขึ้น แต่หัวใจของพวกเขายังเต้นแรงจากความตื่นเต้นและความหวาดกลัวพวกเขาเดินช้าๆแต่มั่นใจรู้ว่าพวกเขารอดจากความมืดและยักษ์มือหมา ทันใดนั้นฟ้าหยุดเดินและชี้ไปข้างหน้าดูนั่นบนยอดเขา สหัสมองตามแล้วเห็นเงาของยักษ์ย้ายที่ยืนอยู่บนยอดเขามันไม่ได้เคลื่อนไหวมันเพียงจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาแดงฉานเสียงคำรามต่ำๆแผ่วลงเหมือนกำลังสื่อสารบางสิ่งพวกเขารู้ทันทีว่ามันไม่ได้โกรธแต่กำลังย้ำเตือนถึงความลับของป่า นัดถามเสียงสั่นมัน มันยังตามเราไหม สหัสส่ายหัวไม่มันไม่ได้ตามเราอีกแล้วมันเหมือนอนุญาตให้เราออกมาเพราะเราเข้าใจมัน ขณะที่พวกเขาเดินต่อไปเสียงลมพัดผ่านต้นไม้และเสียงน้ำตกแผ่วเบาเหมือนคอยปกป้องพวกเขาวิญญาณโบราณที่ลอยอยู่ในป่าก่อนหน้านี้ก็หายไปเหลือเพียงความเงียบสงบและความลึกลับที่ยังคงอยู่ เมื่อพวกเขาก้าวออกจากป่าลึกกลิ่นดินและความชื้นค่อยๆจางลงแสงไฟจากหมู่บ้านและเสียงผู้คนทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกลับสู่โลกของความจริง แต่ใจของพวกเขายังคงตื่นตัวพวกเขารู้ดีว่าป่าแห่งนั้นไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่ของสัตว์ประหลาดแต่เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยกฎโบราณและความลึกลับ สหัสหันไปมองเพื่อนทั้งสองเรารอดมาได้แต่เราต้องจำไว้ความกล้าความฉลาดและการเคารพกฎคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอด ฟ้าและนัดพยักหน้าทั้งสามคนเดินเข้าไปในหมู่บ้านชาวบ้านทักทายพวกเขาด้วยความเป็นห่วงแต่พวกเขาไม่สามารถเล่าทุกอย่างได้ทั้งหมดเพราะบางสิ่งในป่าลึกไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูด คืนวันนั้นทั้งสามคนนั่งรอบกองไฟแบ่งปันความรู้สึกและบทเรียนจากป่าลึกพวกเขารู้แล้วว่าการเข้าไปในป่าไม่ได้เป็นเพียงเรื่องการรอดชีวิตแต่เป็นการเรียนรู้ความลึกลับโบราณการเคารพสิ่งที่ไม่เข้าใจและการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และแม้ว่าพวกเขารอดมาได้ป่าลึกยังคงเงียบสงัดยักย้ายและวิญญาณโบราณยังคงอยู่และใครก็ตามที่เข้ามาโดยไม่เข้าใจอาจไม่โชคดีเหมือนสหัสนัทและฟ้า เรื่องราวจบลงด้วยความระทึกและความลึกลับเหมือนป่าและยักษ์ย้ายยังคงรอผู้กล้าที่จะเข้าไปและความลับของมันจะยังคงอยู่จนกว่าคนต่อไปจะกล้าเข้าไปเผชิญหน้ามัน พวกเขารอดออกมาจากป่าลึกได้แต่ความลึกลับและยักษ์ย้ายยังคงอยู่ป่าแห่งนั้นยังคงรอผู้กล้าที่จะเข้าไปและใครที่ไม่เข้าใจกฎของมันอาจไม่ได้โชคดีเหมือนพวกเขา เรื่องราวคืนนี้สอนให้รู้ว่าความกล้าความฉลาดและการเคารพสิ่งลึกลับคือกุญแจสู่การรอดชีวิต แล้วคุณล่ะกล้าเข้าไปในป่าลึกนี้หรือไม่?